เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมนะครับจอยบอยคนใหม่นั้นถึงมีความสำคัญกับเรื่องมากๆและจอยบอยคนนี้นะครับเขามีความสำคัญนะครับกับในเรื่องวันพีซยังไงวันนี้จะมาพูดคุยอธิบายเลยนะครับว่าจอยบอยนั้นนะครับเขาคือใครกันและทำไมนะครับในเรื่องวันพีซนั้นเขาคือตำนานคนหนึ่งนะที่ใครต่อใครหลายต่อหลายคนนั้นอยากจะให้มีนะครับนิวจอยบอยคนใหม่เกิดขึ้น สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง One Piece ทั้งหลายเลยนะฮะสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนะครับของจอยบอยนะครับตัวละครสุดลับแสนลับในเรื่อง One Piece คือมีการพูดถึงเอ่ยถึงมาแสนยาวนานแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับก็คือเรื่องราวของเขาที่แท้จริงนั้นนะครับก็ยังไม่ได้ถูกเผยอย่าง 100% สักเท่าไหร่และอย่างที่เราทราบกันดีแหละครับว่าอย่างมังงะวันพีซตอนที่ 1014 นะครับก็ได้มีการพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ด้วยวันนี้นะครับก็เลยจะมาย้อนเรื่องราวของเขานะครับแล้วก็สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยแต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมก็สามารถรับชมได้ทุกช่องทางเลยหรือในแอป Bilibili ก็ได้รับชมได้ด้วยเช่นกันโอเคเราไปพูดถึงเรื่องราวของจอยบอยกันดีกว่าสำหรับจอยบอยที่บอแมนโจอี้บอยนะครับที่หลายคนนั้นนะครับก็อยากจะรู้เรื่องราวนะครับชีวิตของเขาเสียเหลือเกินเนื่องจากว่าเป็นตัวละครโคตรลับปริศนานะครับและเรื่องราวของเขาโดยบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าสำหรับจอยบอยนั้นไม่ใช่เป็นคนในยุคสมัยปัจจุบันนี้เขาใช้ชีวิตอยู่นะครับในช่วง 800-900 ปีที่แล้วนะครับหรือเอาง่ายๆเลยช่วง 100 ปีที่ว่างเปล่าไปนะครับ100 ปีที่ประวัติศาสตร์ของโลกวันพีซนั้นได้สูญสลายไปเลยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเลยนะครับว่าทำไมนะครับมันมีช่วงประวัติศาสตร์100 ปีที่แล้ว200 ปี400 500นะครับหรือช่วงพันปีที่แล้วแต่ทำไมนะครับแกป100 ปีนี้ถึงหายไปนะครับจึงทำให้เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่นักประวัติศาสตร์ในเรื่องวันพีซนั้นนะครับเขาอยากจะค้นหาเรื่องราวตรงนี้ซะเหลือเกินซึ่งจอยบอยนั้นนะครับเป็นบุคคลปริศนานะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ในช่วงนั้นหลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วอะไรล่ะคือความพีคของจอยบอยนะครับเพราะว่าช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านั้นคนในโลกเนี่ยมันไม่มีจอยบอยคนเดียวอยู่แล้วมันมีอีกเป็นแสนเป็นล้านนะครับและทำไมคนอย่างจอยบอยนั้นถึงสำคัญซะเหลือเกินความสำคัญของจอยบอยเลยก็คือในวันที่คนที่เป็นราชาโจรสลัดอย่างโกดีโรเจอร์นั้นไปที่เกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลเมื่อเขาไปถึงแล้วนะครับเขาก็หัวเราะร่าออกมานะครับอย่างคนพีคนะครับสมุนไพรสักอย่างหนึ่งอยู่เนี่ยโดยโรเจอร์ที่ไปถึงที่นั่นนะครับกลับพูดออกมานะครับเป็นประโยคสำคัญเลยก็คือเขานั้นนะครับอิจฉาในตัวของจอยบอยสุดๆเลยเขานั้นหวังได้เพียงแค่ว่าตนเองนั้นอยากจะเกิดยุคเดียวกับจอยบอยนะครับนายเนี่ยได้ทิ้งสมบัติอันเหลือเชื่อเอาไว้อย่างนี้เป็นเรื่องที่น่าขันจริงๆนะครับซึ่งแน่นอนจากประโยคคำพูดนี้ทั้งหมดเลยนะครับมันก็หมายความว่าจอยบอยนั้นเป็นส่วนสำคัญในเรื่องสุดๆเลยเพราะอย่างที่เราทราบกันดีแหละครับว่าโรเจอร์นั้นถึงแม้ว่าจะไปเกาะสุดท้ายอย่างลาฟเทลได้แต่จริงๆแล้วนะครับมันยังมีอีกปริศนานะครับที่เป็นอีก step หนึ่งนะครับที่จะต้องไปอีกซึ่งโอเคเราไม่รู้ว่าคืออะไร อาจจะเป็นเกาะสุดท้ายที่มันสุดท้ายจริงๆก็ได้นะครับก็คือต่อจากเกาะนี้ไปหรือสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนั้นต้องอยู่สถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับต่อจากนี้โดยเป็นสิ่งที่โรเจอร์นั้นไม่สามารถไปถึงได้เนื่องจากว่าเขาไปก่อนเวลาซึ่งจอยบอยนั้นอาจจะเป็นคนนะครับในช่วง100ปีที่ว่างเปล่านะครับที่ไปเกาะสุดท้ายนั้นได้จริงๆหรือเป็นคนนะครับที่เอาสมบัติล้ำค่าไปวางไว้ที่นั่นนะครับก็อย่างประโยคที่โรเจอร์พูดไปเลยแหละครับว่าจอยบอยนั้นนะครับทิ้งสมบัติอันเหลือเชื่อเอาไว้ที่นั่นนะครับมันก็เป็นการบ่งบอกได้อย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่าจอยบอยนั้นนะครับเป็นส่วนสำคัญแน่ๆในวันพีซนะครับในช่วงท้ายที่สุดเป็นเพราะว่านะครับสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนั้นจอยบอยนั้นนะครับต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่นอนซึ่งอันนี้นะครับมันก็เป็นการเชื่อมโยงกันแหละครับว่าตอนนี้นะครับในโลกวันพีซกำลังหาบุคคลที่เป็นจอยบอยคนใหม่นะครับเพราะก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับจอยบอยคนเก่านั้นไม่สามารถมีได้แน่นอนเพราะว่าเวลาผ่านไปนะครับกว่า800-900 ปีแล้วหรือเป็นช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านะครับจอยบอยนั้นก็คืออาจจะต้องเดสมอลเล่แน่นอนอยู่แล้วนะครับจึงทำให้ตอนนี้เจตจำนงตรงนั้นก็เลยถูกส่งต่อมานะครับเป็นจอยบอยคนใหม่ก็อย่างที่นะครับโรเจอร์นั้นนะครับได้รับคำทำนายมาว่าเหตุการณ์ที่เขาเนี่ยก็คือไปหาคำทำนายกับมาดามเชอรี่นะครับว่าโพไซดอนเนี่ยจะเกิดในตอนไหนมาดามเชอรี่ก็บอกเลยแหละครับว่าอีก10 ปีเนี่ยถึงโพไซดอนจะเกิดมาซึ่งโพไซดอนตรงนั้นนะครับก็หมายถึงเจ้าหญิงชิราโฮชิซึ่งเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจอยบอยนั้นนะครับก็เคยถูกเขียนเอาไว้นะครับในโพนิกิฟในป่าแห่งท้องทะเลที่เกาะมนุษย์เงือกซึ่งเรื่องราวของจอยบอยนั้นมันก็เหมือนเป็นตำนานเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าจอยบอยนั้นเคยให้คำมั่นสัญญากับเจ้าหญิงเงือกนะครับเมื่อ 900-800 ปีที่แล้วหรือ100 ปีที่ว่างเปล่าซึ่งเจ้าหญิงเงือกคนนั้นนะครับก็คือเหมือนกับเป็นโพไซดอนนะครับเมื่ออดีตนั่นแหละเพราะว่าปัจจุบันนี้เจ้าหญิงชิราโฮชิเปรียบเสมือนเป็นอาวุธโพไซดอนคนใหม่นะครับที่กำเนิดขึ้นมาโดยจอยบอยนั้นก็เคยขอโทษนะครับเจ้าหญิงเงือกในยุคนั้นแหละครับว่าที่ไม่สามารถทำได้สำเร็จแต่ว่าเขาได้ทิ้งเอาไว้ในช่วงสุดท้ายแหละครับว่ายังไงก็แล้วแต่ในอนาคตสักวันหนึ่งนั้นจะมีคนนะครับที่เปรียบเสมือนนะครับตัวแทนของตนเองก็เหมือนเจตนารมณ์ของเขานั้นจะไม่หายไปจะถูกสานต่อนะครับและทำให้คำสัญญาที่เขาเคยให้ไว้กับเจ้าหญิงมนุษย์เงือกนะครับในช่วง100 ปีที่ว่างเปล่านั้นมันจะถูกสานต่อและก็ทำให้สำเร็จแน่นอนขอเพียงแค่รอเวลานะครับวันที่กำหนดการนั้นจะมาซึ่งแน่นอนกำหนดการตรงนั้นก็มาอยู่ในยุคสมัยของลูฟี่นะครับก็อย่างที่ผมเคยพูดไปก่อนหน้านี้ว่าโรเจอร์นั้นไปก่อนเวลาอันควรนะครับมันยังไม่ใช่เวลานะครับที่อาวุธอย่างโพไซดอนนั้นจะกำเนิดขึ้นทีนี้ทุกคนเริ่มเข้าใจใช่แล้วใช่ไหมล่ะครับว่าสิ่งที่ผมพูดถึงนั้นคืออะไรว่าทำไมกันนะครับจอยบอยคนใหม่นั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญของเรื่องวันพีชมากๆเลยถึงขนาดนะครับอย่างมังงะวันพีชนะครับในตอนที่ 1014 นะครับใครไม่อยากโดน spoil ต่อจากนี้เนี่ยก็ปิดคลิปไปนะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นเนื้อหา spoil ของวันพีชตอนที่ 1014 ก็อย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าที่ไคโดพูดแหละครับว่าแกน่ะไม่ใช่จอยบอยคนใหม่หรอกหมวกฟางก็คือในตอนนี้นะครับคนที่รู้เรื่องราวตรงนี้นะครับว่าจอยบอยคนใหม่นั้นจะกำเนิดขึ้นและจะเป็นคนที่สำคัญที่จะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นานนะครับกับเจ้าหญิงมนุษย์เงือกนั้นนะครับจึงเป็นคนที่สำคัญมากๆเลยเพราะจะเกิดการ combo คอมจอยกันนะครับระหว่างเจ้าหญิงมนุษย์เงือกที่เป็นอาวุธโพไซดอนร่วมมือนะครับกับนิวจอยบอยนะครับหรือว่าจอยบอยคนใหม่นั่นเองนะครับซึ่งความสามารถนะครับของเจ้าหญิงมนุษย์เงือกอย่างเจ้าหญิงชิราโฮชินะครับหรือว่าโพไซดอนนั้นก็คือ สามารถสั่งการนะครับเหล่าเจ้าทะเลทำอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ซึ่งเจ้าทะเลในเรื่องวันพีซเป็นอะไรที่แข็งแกร่งและสุดยอดมากๆเลยมันก็คือเป็นอีกหนึ่งอาวุธชิ้นสำคัญนะครับที่จะสามารถพลิกโลกใบนี้นะครับจากดำกลายเป็นขาวจากขาวกลายเป็นดำได้ซึ่งอันนี้ก็เลยเป็นส่วนที่สำคัญอย่างที่ผมพูดไปเลยครับว่าการ combo กันนะสำหรับ New Joy Boy กับอาวุธโพไซดอนนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญโดยสิ่งหนึ่งเลยนะครับหลายคนบอกแล้วมันจะมีการเชื่อมโยงกับลูฟี่หรือเปล่านะครับจริงๆมันก็พอมีการเชื่อมโยงอยู่นะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมาดามเชอรี่นะครับก็เคยทำนายแหละครับว่าคนที่จะทำลายเกาะมนุษย์เงือกนั้นก็คือลูฟี่นั่นเองนะครับซึ่งโอ้มันก็ดูแปลกๆเลยนะลูฟี่จะทำลายเกาะมนุษย์เงือกแล้วอย่างนี้เนี่ยลูฟี่จะใช่จอยบอยตัวจริงหรือเปล่านะครับแต่อย่างล่าสุดวันพีซเนี่ยจะเห็นว่าโมโมโนสุเกะนั้นนะครับมันจะมีความพิเศษใส่ไข่กว่าปกติอย่างเช่น สามารถรับรู้นะครับเรื่องราวไกลๆได้นะครับเหมือนฮาคิสังเกตระยะไกลหรือที่เขานั้นได้ยินเสียงนะครับของช้างสุนิชาอย่างนี้ครับอย่างตอนล่าสุดนี้จะเห็นว่าเขาได้ยินเสียงของใครสักคนหนึ่งกำลังเตือนเขาอยู่นะครับจึงทำให้จะบอกว่าคนที่เป็นนิวจอยบอยคนใหม่นั้นอาจจะเป็นโมโนสุเกะก็ได้นะครับคือเรื่องราวตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรนะครับที่ซับซ้อนมากๆเลยเพราะจริงๆแล้วนะครับคนที่เป็นจอยบอยคนใหม่มันไม่จำเป็นหรอกนะครับว่าจะต้องแบบเก่งสุดๆในเรื่องนะครับเพียงแค่คนคนหนึ่งนะครับที่ทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้นะครับกับเจ้าหญิงมนุษย์เงือกเมื่อ100 ปีที่แล้วให้ทำให้สำเร็จนะครับในยุคสมัยนี้ก็เพียงพอแล้ว ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวแล้วกันนะครับว่าทำไมจอยบอยในเรื่องวันพีซนั้น จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย และทำไมกันนะครับคนที่รู้เรื่องราวนะครับของประวัติศาสตร์ ถึงอยากจะให้มีนะครับนิวจอยบอยเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าหากมีนิวจอยบอยแล้วเมื่อควบคู่ไปนะครับกับเจ้าหญิงมนุษย์เงือกนะครับก็คืออาวุธโพไซดอนทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องวันพีซนั้นนะครับมันก็จะ combo กันหรือว่าเป็น communication ที่ดีกันนะครับในการสร้างสิ่งหนึ่งและทำตามสัญญาได้ ซึ่งอย่างที่ผมพูดไปแหละครับว่าสัญญาตรงนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่าเขาสัญญาอะไรกันนะครับจนได้สิ่งนั้นเกิดขึ้น แต่แน่นอนแหละครับว่าคงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับจนสามารถเปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของโลกวันพีซได้แน่ๆ เพราะอย่างที่โรเจอร์เคยพูดไว้เลยครับหรือซิลเวอร์เรลี่เนี่ยพูดไว้นะครับว่าพวกเขานั้นมาเร็วเกินไป ซึ่งหากมาช้ากว่านี้นะครับอาจจะเกิดสิ่งหนึ่งที่มันดีกว่านี้ก็ได้ หรือในเรื่องวันพีซจะเห็นว่าหลายต่อหลายคนนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแชงคูดหรือซิลเวอร์เรลี่นั้นพยายามนะครับผลักดันเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมา เพื่อให้เด็กคนนั้นนะครับก้าวขึ้นมานะครับเป็นเหมือนกับว่านิวจอยบอยซึ่งแน่นอนแหละว่าไม่ว่าจะเป็นแชงหรือเรรี่นั้นอาจจะรู้ก็ได้นะครับว่าโลกในตอนนี้เนี่ยต้องการนิวจอยบอยคนใหม่มานะครับเพื่อเปลี่ยนสลับนะครับมุมขั้วของโลกให้มันดียิ่งขึ้นนะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นกันเลย และเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างครับคิดว่านิวจอยบอยนั้นคือใครและความสำคัญของจอยบอยนั้นมันคืออะไรกันแน่ ลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นคลิปให้ข้อมูล และก็ทบทวนเรื่องราวแหละครับว่าจอยบอยทำไมมันสำคัญเหลือเกินนะในเรื่องวันพีชก็ฝากไว้ด้วยละกัน และเหมือนเดิมหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือ Facebook Fanpage ของผมหรือแอป Bilibili สามารถรับชมได้ทุกช่องทาง ฝากไว้ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ